เปลี่ยนยอดขายของคุณจากยอดป่วยให้เป็นยอดปังในยุคโควิด สิบเก้า นี่ก็เข้าสู่ปีที่สามแล้วที่โควิดยังอยู่กับพวกเรา และสิ่งที่เราได้เห็นมันก็เริ่มที่จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นักขายหลายๆคนเข้าใจผิดว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ยอดขายของตัวเองมันก็ต้องป่วยไปตามสถานการณ์ เพราะว่าขนาดโลกทั้งโลกยังมีการป่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพของคนบนโลก เข้าใจผิดว่ายอดขายของตัวเองก็ต้องป่วยตามเช่นกัน เพราะในเมื่อสถานการณ์มันทำให้เรามองเห็นแบบนั้น แพรอยากจะบอกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยระบาดมากกว่าปี สองพันยี่สิบ ด้วยซ้ำ แต่ยอดขายของแพรวทำได้สูงกว่าปี สองพันยี่สิบ นั่นพิสูจน์ได้แล้วว่าการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันไม่ได้มาเกี่ยวเลยกับการที่จะทำให้ยอดขายของเราเป็นยอดขายที่ป่วย และแพรวก็มีเทคนิคในการทำให้ยอดขายของตัวเองปังขึ้นทุกๆปี นั่นก็คือการที่เราเปลี่ยน mindset เปลี่ยนการมองกับสถานการณ์นั้น บางคนมองว่าโลกป่วย เศรษฐกิจป่วย เราต้องป่วยไปด้วย เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งคนบนโลกใบนี้ สิ่งที่คุณควรทำคือคุณต้องมองใหม่ได้แล้ว มองอีกมุมนึง มองหาคนที่เขาสนใจสินค้าของเราจริงๆ มองหาคนที่เขาต้องการของที่เราขายจริงๆ โควิด สิบเก้า เข้ามา มันดีด้วยซ้ำที่มันคัดสรรคนที่เขาต้องการจริงๆ คนที่เขาอยากได้จริงๆ เข้ามาให้เรา คัดสรรลูกค้าที่มีคุณภาพเข้ามาให้เรา แพรวเคยเจอเหตุการณ์เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว แพรวเองเริ่มขายออนไลน์ ลูกค้าที่ได้คุยด้วยเยอะมาก เยอะจนคุยไม่ไหว จะเป็นลูกค้าที่ติดเครดิตบูโร เป็นลูกค้าที่มีเงินดาวน์น้อย มีลูกค้าที่ติดปัญหาเรื่องเงินดาวน์ แล้วก็เรื่องค่างวดเข้ามาปรึกษาเยอะมาก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิ่งที่แพรได้เจอคือลูกค้าที่ดาวน์สูง ลูกค้าที่ซื้อสด ลูกค้าที่เขาต้องการสินค้าจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณควรที่จะโฟกัส ไม่ใช่ไปโฟกัสว่าโรคระบาดเกิดขึ้น เราต้องแย่ไปตามสถานการณ์ แต่ให้คุณโฟกัสหาลูกค้าคนที่เขาต้องการสินค้าของเราจริงๆ มันมีอยู่จริง เพราะแพรพิสูจน์มาแล้วว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยอดแพรได้มากกว่าปี สองพันยี่สิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการมองแล้วยอดขายที่ป่วยของคุณจะกลายเป็นยอดขายที่ปังขึ้นมา ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ให้คุณแท็กเพื่อนคุณแท็กคนที่คุณรู้จักและกดติดตามแพรไว้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ